ดูทีมนี้เด้ไอ้เหี้ยกูจะบ้าตายปวดหัวเลยเนี่ย แกะแกะแกะเอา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 แกะก่อนเอาแกะก่อนแกะ
ใจเธอจะ
เออกูจะถึงแล้วเนี่ย
ใจ
ตายเออ
ร้าย
สู้ๆครับพี่ชายสุดหล่อ
ใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี
เจอทีมนี้เข้าไปผมรู้สึกว่า
บางทีเธอก็ใช่
ตัวผมนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยเนี่ย
บางทีก็ไม่ใช่
มีทั้งข่าวมีทั้งแกะ
เธอเป็นใจให้แต่บางที่นั้นไม่มี
อ้อโอ้โห เริ่มมาก็
ก็เราใจ
เรียกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ยาก ไม่รู้ว่าที่จริง
<laughs> กดโล่ทำไมก่อน
นั้นคิดยังไง
แกะผมต้องฆ่าแกะเพื่อทีมของเราครับ
รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
ผมต้องเตือ หมดครับหมดหมดหมดตีเลยครับ
รักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิด
แจกเยอะมาก
ฉันไม่รับ
แจกไปเยอะมากอย่างน้อยล้มให้หน่อยเถอะ
เมื่อเธอไม่เคลิ้มตลอด
สวย โอ้ย
เดี๋ยวเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่า
อ้าว อ้าว
ยังไง
โอ้ยย้ายอยู่นั่นนะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ก็เธอเมื่อเธอไม่รักเราอีกสักพักก็เธอก็ไป
อ่ะเฮือ
ฉันยังไม่เข้าใจทำไมเธอเป็นตัวอยู่แบบนี้ฉันตัวมันก็ไม่กล้ากลัวเธอมีคนคุยอยู่ตอนนี้
หลับครับ เจ็ดสองครับสกอร์ผมแจกไปสามตัวแล้วอะ ชนะได้ไปวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่เธอมาเล่นด้วยอย่างนี้ เราน่ะมันคนใจง่ายพอเธอ
ทำ เค โอ ก็ยังดีวะอ่ะ
ง่าย
มีประโยชน์นิดนึงก็เอาอะ
บอกเธอไม่กอดตอนไม่เธอคิดถึง
ทำ เคโอ พอ อ่ะจื๊บ
บ้าตาย
นี่เนี่ยไม่โดนใครเลยเว้ย
กันหน่อยได้ไหม
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
บอกมาแล้วเธอไปที่ไหนแต่ขอให้เธอ
นี่ล้ม ล้มไป แม่ทำเป็นเท่กระทืบเงาป้าบอจริงเชียว นี่ไงโอ้โหโดนชาม โดนชามก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยจะได้มี เอส พี ไว้เปิดไททัน ยืนละ เอส พี เอส พี เอส พี Ultimate ยูมังกะซอโลด้วยนี่แน่
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
ผมต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ครับโดยการกระทืบแกะโอ้ยผิดทาง
รักมันปักหัวใจ
อายเลย เขินเลยเนี่ย
ไหน
เอาอีกโหดแล้ว
ออกไปก็
นี่แน่ล้ม ล้มไป
ไม่ออก
เนี่ย ประโยชน์ผมมีแค่นี้แหละ
ทำให้
อือหือมันช่างรุนแรงเหลือเกิน ขอสวนหน่อยนะครับ ประโยชน์ของ skill นี่คือการเคลียร์ตัวประกอบนะครับ ได้เฉพาะร่างแยกเออ สกอร์ตอนนี้นะครับก็คือเก้าต่อห้าทีมเข้าเก้าทีมเราห้านะครับ ผมนี่ตัวแจกเลยครับ แจกไปแล้วประมาณสี่ห้าตัวนั่นคือสกอร์ที่ผมจ่ายนะครับ ก็คือไม่มีประโยชน์อะทำแค่ เค โอ จำเลยไม่ได้เลย มีแต่ข้าวกับเกะยินนี่โคลอเซียมนะจ๊ะนายก้าเกิดแล้วจ้ะ โอ้โห อ้าว เขาเคลียร์กันหมดแล้วอะกูเกิดมาทำไมเนี่ย นอนต่อได้ไหมจะได้ไม่ต้องแจกแต้ม
ใจเธอจนได้ เธอมาทำให้จิตใจ
แกะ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 เขาแกะก่อน
เธอก็ยิ่งชอบ
มา อยู่ไหน นี่เน่ จุนนะปาล์มโอ้โหเรียบร้อยโดนน้ำมันร้อนสันเผาตัวเอง แกอยู่ไหน คุณมีเรื่องต้องคุยกับผม หามาตั้งนานนี่ไง
บางที่เหมือนไม่มี ก็เดาใจเธอยาก ไม่รู้ว่าที่จริง นั้นคิดยังไง
โอ้โหพี่เกมมึงนั่งผิงไฟเลยนะ ทางโคลอเซียมเนี่ยนะ คิวจัดอ่ะอุ๊ยสกอร์สิบสิบครับ เท่ากันแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือกูห้ามตายเท่านั้นเพราะผมบางมากบางมากก็คือทำ เค โอ ก็พอให้เขาฆ่ากันเองอุ้ยตัวโหด ตัวโหด ชิบหายแล้วกูตายแน่นอนเลยเนี่ยอย่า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 ผมมีผมมีผมมี skill เคลียร์ตัวประกอบให้ ทำไงต่อวะเนี่ยทำไงต่อวะเนี่ยกูต้องห้ามตายอ่ะ เฮ้ยโลได้นี่หว่าเฮ้ย นัวครับได้เวลานัวนัว นัว
ยังไง
โอ้โหอันนั้นดูดเลือดอันนั้นฮิวอันนั้นดูดเลือดอันนั้นฮิวถ้าจะนัวกันขนาดนี้
เธอไป ฉันยังไม่เข้าใจทำไมเธอ
เฮ้ย เป็นปิด
แบบนี้
เอ้า
โทรไปก็ไม่กล้าก็เธอ
ชนะ ชนะเฉย
คุยตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่เธอมาเล่นด้วยอย่างนี้